แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนาน
ความดีนั้นไม่เคยสูญเปล่า ดุจเดียวกับหยดน้ำไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ย่อมมีความหมายให้คุณค่า และหล่อเลี้ยงสิ่งที่อยู่รายรอบ สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ปตท.พลังที่ยั่งยืน บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด
คุณผู้ชมครับที่นี่คืออ่าวบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับและแน่นอนครับชาวบ้านในพื้นที่แถบนี้ก็คงจะไม่พ้นอาชีพชาวเลครับจับสัตว์ทะเลเพื่อการยังชีพ ทรัพยากรที่นี่มีอยู่อย่างจำกัดครับแต่ที่ไม่ได้มีอยู่อย่างจำกัดคือผู้คนที่เข้ามาจับสัตว์น้ำที่นี่ ธนาคารปูม้าจึงเกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาความไม่เพียงพอและการแย่งชิงทรัพยากรทางทะเลครับ นี่ทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
เอาครับ ยิ้มกล้องกล้องกล้องมา เฮ้ยกล้องมา ยิ้มเลยไหม
เอ้านี่หอย
หอยแมงภู่ครับผม
แมงภู่หรือหอยนางรมครับนี่
ครับผม หอยนางรมครับ
หอยนางรม
ครับผม
แล้วไปขนไม้นี่มันอยู่ในนั้น
ไม้มันลอยมาครับผม
มันลอยมาแล้วเรามาเก็บ
เขาว่าปักไม้ไหม
เลิกงานมาแล้วก็มาเก็บไอ้นี่เลยครับใช่ไหมครับ
มินิโอทีครับ
อ๋อมินิโอที
มินิโอทีครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือ หอยตลับ
ครับผม
และนี่คือ
หอยนางรมครับผม
หอยนางรมครับ
ครับผม
หลังจากที่เลิกงานแล้วเนี่ย มาเดินเล่นยามเย็นที่ชายทะเลเนี่ยสามารถที่จะหาปูหาปลา
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
หอย นำไปประกอบเป็นอาหารเย็นได้ด้วยครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลที่นี่ครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
อร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมากครับผมอร่อยมากอร่อยจริงครับผมอร่อยจริง
ผัดพริกแกง
ครับผมครับผมจริงๆครับผม
สดๆเลยเก็บเองกับมือ
เอาจริงๆครับใส่เลยครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับพี่ธวัชชัยแกเป็นประธานกลุ่มประมงต้นแบบอ่าวบางละมุงครับพี่ธวัชชัยครับผมเคยได้ยินเรื่องราว ธนาคารปู
ครับผม
มันเป็นมายังไงครับ
คือ ก็ย้อนความนิดนึงคือเราก่อตั้งมาประมาณ47คือ
ตั้งแต่ปี 47
ครับผม47คือเป็นกลุ่มเล็กๆคือเรา ทำไงถึงจะหมู่บ้านเราจะอยู่ได้ใช่ไหมครับก็คือว่าทรัพยากรมันร่อยหรอ
อ๋อ
ครับผมก็เลยว่ามีความคิดขึ้นมาว่าเราต้องทำธนาคารปูไข่
ก็คือทำมาเพื่อแบบเนี่ยไอปูในทะเลเนี่ย
ครับผม
มันมีน้อย
มันมีน้อยแล้วครับ
คนมาจับเยอะ
จับอย่างเดียวคือมีแต่เอาขึ้นแต่ไม่มีคืนสู่ธรรมชาติมั่ง
อันนี้คือแนวความคิดแรกเลย
ครับผมคือทำไงถึงจะ บ้านเราจะอยู่ได้
แล้วมันเป็นชุมชนประมงต้นแบบเนี่ยมันเป็นต้นแบบในด้านไหนครับ
คือ
การอนุรักษ์ทรัพยากร
เราอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่า ธนาคารปูไข่แล้วก็คือกุ้งแชบ๊วยที่เราหาได้ใช่ไหมครับคือเราจะไม่มีการขายกันเราพยายามมองหมู่บ้านอื่นคือเขาจะขายอย่างเดียวคือขายได้แม่กุ้งก็จะขายทาง
จับได้อะไรขึ้นมาขายหมดเลย
ขายหมดเลย
พี่ธวัชชัยครับ
ครับผม
ชุมชนประมงต้นแบบอ่าวบางละมุงเนี่ย พี่มีแนวคิดในการอนุรักษ์ การเพาะพันธุ์ และจะไปป้องกันไปแก้ปัญหายังไงให้ตัวอ่อนที่มันเล็กๆอยู่เนี่ยให้มันโตถึงขนาดได้ที่ก่อน
คือถ้าเป็นธนาคารปูเราจะมีแนวครับเนี่ยให้เห็นเป็นแนว
ทำเป็นแนว
แนวธงที่ปักอยู่เห็นไหมครับคือแนวธงปัก เราจะมีแนวธงปักไว้ว่าห้ามทำการประมงหมดในบริเวณนี้ที่เรามีการอนุบาลปู
อ๋อนี่คือเป็นแนวธงนี่ปักกันเลยทุกคนในชุมชนหรือว่ากลุ่มประมงที่เนี่ย
ครับผมครับผม รู้หมด ครับผม
ต้องรู้ด้วยกันทั้งหมดว่าห้ามล้ำแนวเข้ามา
ต้องรู้ด้วยกันหมดครับ ห้าม แนว ห้ามล้ำแนวเข้ามา
จะเป็นที่ที่ให้เขาเรียกว่าอะไร
ให้ปรับ ให้พวกปูอนุบาลครับ
ให้ปูอนุบาลก็พักอยู่แถบนี้
ครับผมคือ ใช่ครับ
ทุกคนจะต้องเข้าใจว่านี่คือแนวที่ห้ามลุกล้ำเข้ามา
เข้าใจกันหมด คือเราจะเรียกมาคุยกันก่อนที่จะทำ เราว่าเรียกมาคุยกันให้พร้อมว่าทุกคนต้องเห็นด้วยว่าในการที่เราทำแนว ถ้าใครลุกขึ้นมาเราเก็บหมด
เก็บคืนหมด
ใช่ไหมครับ เก็บคืนเก็บ
จับได้แล้วเก็บคืนหมดเลย
จับ เราจับขึ้นมาหมดเพราะว่าทุกคนรู้หมดแล้วว่าเราทำแนวไว้เราต้องอนุบาลปูถ้าตราบใดว่าเราทำโรงจริงแต่เราไม่ทำเขตอนุบาลมันหมดครับ
มันก็หมดเหมือนเดิม
ครับผม
ป้องกันแก้ไขปัญหาโดยทำความตกลงทำความเข้าใจร่วมกันว่าแนวธงที่เรา
ครับผม ที่เราปักไว้ครับผมใช่ครับ
วางแนวไว้เนี่ย ห้ามล้ำแนวเข้ามาถ้าหากใครมาจับแนวนี้แล้วเราตรวจพบเห็นเนี่ยเราจะต้องเก็บคืนทั้งหมดเพื่อมาปล่อยคืน
ห้ามแล้ว เก็บคืนขึ้นมาครับผม ครับผม
จนกว่าเขาจะโตหรือเขาจนกว่าเขาจะโตแล้วเขาจะออกไปใน
นอกเขตเองครับ
ด้านนอกเองนอกเขตเอง
ครับผม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดู ธนาคารปูไข่ของชุมชนประมงต้นแบบอ่าวบางละมุงกันครับไปครับพี่ธวัชชัย
ครับผมเชิญครับ
อ๋อนี่ครับพี่
ครับผมเชิญธนาคารปูไข่ของเราครับ
ธนาคารปูไข่ที่นี่
ครับผมนี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
คืออันนี้นพพรศรีเกษตรคือเป็นรองประธานกลุ่มประมงเทศบาลบางละมุงครับชุมชนประมงต้นแบบ
อ๋อพี่นพพรเป็นรองประธาน
ครับผม
นี่ธนาคารปูไข่ครับพี่นพพร
ผู้ไข่ครับ
ครับผม
แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ยบ่ออะไรของเขาสองสามบ่อเนี่ย
คือนี่อันนี้บ่ออนุบาลปูไข่นอกกระดองที่เรา จับมากันคือตอนเช้าๆที่ผมจะต้องไปอันนี้สีดำเนี่ยคือว่ามันจะออกลูกนะครับคือนี้
พร้อมที่จะสลัด เป็นลูกออกคืนสู่ธรรมชาติ
พร้อมที่จะสลัดเป็นลูก
ครับผม
ครับผม
เขาจะสลัดออกมา
ใช้ตีนเนี่ยจะเขี่ยออกมา
ออกมา แต่เขียมเหลือน้อยครับเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อเขาจะค่อยๆเคลียร์ออกไปนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเขี่ยออกมาครับเขาจะค่อยๆเขี่ยออกมาตัวเนี้ยเขี่ยออกมาครับผม
อ๋อ ไอตัวลูกอ่อนตัวอ่อนของเขาเนี่ยเป็นตัวเล็กๆแล้วใช่ไหมครับเป็นตัวอ่อน
เป็นตัวเล็กๆครับเดี๋ยว อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมันแสงมันจะหมดเนี่ยมันจะวิ่งกันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ
เป็นลูกไรวิ่งขึ้นวิ่ง
อ๋อ
เป็นลูกไรนะครับผม
ลงครับ ขาวอะไรวิ่งขึ้น
เป็น
เนี่ย
วิ่งลง
ตัวเล็กๆวิ่งขึ้นวิ่งลงขาวๆเล็กๆเนี่ย
ครับผม วิ่ง ใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นปูตัวอ่อนแล้วนะครับเนี่ย
ครับผมปูตัวอ่อน
แล้วเขาก็จะออก ไปที่ไหนต่อครับ
พอเต็มบ่อปั๊บเราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเลยครับลงคืนสู่ธรรมชาติเลยเปิดท่อลงครับเนี่ยเป็นท่อเปิดลงปล่อยลง
เดี๋ยว
ช่วงเช้าอ่ะ
เรา คือตอนเช้าเนี่ยเขาจะเหลือแบบนี้ไหมครับหรือไม่แล้ว
ไม่มีครับหมดแล้วครับหมดเลี่ยมเลย
ไม่มีนะครับหมดครับ
อ๋อแม่เขา
ไม่มีอ่ะ แม่เขาสลัดหมดเลยครับ
จะสลัดลูกเขาออก
สลัดหมดครับผม
จนกระทั่งเต็มหมดนี้แล้วเราก็จะปล่อยลงไป
ปล่อยครับปล่อย
ใช่ครับคือเช้าเราจะปล่อยลงไปแล้ว พอเดี๋ยวช่วงเช้าเราก็จะมีปล่อยลงไปเลย
มันต้องปล่อยเวลาไหนครับ
คือ
ลูกปู
มันปล่อยตรงไหนก็ได้ขอให้น้ำเต็มหาดใช่ไหมครับคือเราจะต่อท่อลงไปมันเราไม่ใช่ไปตักอย่างนี้เราจะต่อท่อลงไปข้างบ่อครับมันจะลงน้ำไปเลยครับ มันจะลงน้ำไปเลยคือมันจะแล้วพอนั้นเสร็จมันจะอยู่ในบริเวณของมันเลยไอ้ตัวไหนโดนปลากินก็กินแต่ตัวไหนมันจะรอดเยอะมันก็รอดเหมือนกัน
มันมีปลาที่เขาเข้ามารอกินไหมในเมื่อเราปล่อยไปท่อเดียว
มันก็มีครับมันก็มีแต่โอกาสรอดมันเยอะเพราะว่าคนที่เขามาหาหอยอะตอนน้ำลงที่กีเห็นหาหอยอะคือเขาตอนพอหน้าเมษาเนี่ยเขาวิ่งไล่จับปูตัวขนาดนี้ของเราด้วยตัวเล็กคือว่าปูหนึ่งประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะลอกคราบไปเรื่อย
แล้วคาบแล้วจะเขาขยายโตขึ้นไปเรื่อย
ขยายขยาย ขยายขยายไปเรื่อยพอมันโตสักขนาดนี้เขาก็เริ่มออกข้างนอกหมดครับผมแต่ไอตัวที่ว่าบางครั้งอ่ะเขาจะอยู่ข้างในเพราะว่ามันมีใครกวนมัน แต่ชาวบ้านที่เขาลงมาหาปู หาหอยอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งไล่จับปู บางครั้งเราต้องมีป้ายมาเขียนให้เขาว่าห้ามจับปูตัวเล็กขึ้นมา
เราก็ต้องบอกเขามีป้ายแจ้งบอก
ครับผมเราบอกเขามีป้ายครับผมเรามีหมด
เพราะที่นี่เป็นพื้นที่อนุบาล
ครับผมที่
เป็นพื้นที่แหล่งเพาะ
ใช่ครับเป็นที่แหล่งเพาะของอนุบาลเลย ก็มีทั้งหมด3บ่อครับเนี่ยครับ
แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่ความดีนั้นมัดมั่นนิรันดร